แต่ตัดเอา9779จ้ะ
9779นะครับท่านผู้ชมครับ 9779
แต่ท่านไม่ได้ใส่ชุดนะคะ
ค่ะเพิ่งเอามาให้วันนี้ไง
จ้ะ ก็ของวันนี้แล้วให้
เพราะฉัน
ชุดให้ท่านนะคะ
ตอนมาเอาครั้งแรกมาบนบานท่านว่าถ้าถูกจะให้ชุด
เป็นแม่ท่านไม่ใส่เราชุดสีนี้ท่านเอาสีเขียวนะคะ
โอ้ชุดสีเขียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดหน้าให้สีเขียวอย่างสวย
สีชมพูนะคะ
สีชมพูสีเขียว
สีเขียวสีชมพู
ค่ะ
อันนี้ท่านถูกแล้วคนที่สามเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ช่อง คนกับช้าง
ใส่เซียมซี่เดี๋ยวตัวไหนครับ
เอาเสียงเซียมซีได้20นะครับ เอาล่าง 20
มาไม่ยังมึงน้ำเนี่ย เลขเซียมซี่นะครับเนี่ยเรียกเซียมซีนะครับ2002นะครับเลขเซียมซี
เอาแม่ขอ3ตัวหน่อย
คุณแม่กำลังสิเสี่ยงเซียมซี่นะครับผมกำลังจะเสี่ยงเซียมซีว่าจะได้เป็นเลขตัวไหนนะครับขอ3ตัวเด้อ ครับสำหรับงวดนี้นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่ขึ้นมาใหม่นะครับที่อยู่บ้านสะเกอำเภอสตึกนะครับผม มาเรามาดูกันนะครับว่าเซียมซี3ตัวนี้จะเป็นตัวไหนนะครับผม เราไปดูกับคุณแม่กันนะครับผม
อ้าวได้ตัวเดิมอีกมั้งนี่ โอ้ยเอา20มาแรงนะครับ
820
เอา820
820นะครับผม
820นะครับ
820
820นะครับ
820นะครับใส่คุณแม่เอียงกันติเจ้าน้อยเนี่ยเอียงตรงนี้
820
ครับ820นะครับผม นี่เลข8นะครับเด้อนี่เลข8 20นะครับเซียมซี่นะครับผม
820 820
เอา820เอาสั่งลอตเตอรี่ได้เด้อ
แต่ไม่คืนนี้ท่านไปหาแต่ไม่ได้ใส่ชุดนะคะ
วันนี้ได้ชุดแล้วค่ะ
ท่านว่าทางงวดนี้จะขอถวายชุดให้ท่านด้วยค่ะ
นี่นะครับเด้อเซียมซี่นะครับ820นะครับ820ชัดปะเนาะครับ โฟกัสมัน
นี่นั่งเก้าอี้เรียนหันมาทางนี้
820
เอา
820
จ้า820
แม่ว่าเห็น820เนาะ
จ้า820
แต่เมื่อคืนท่านไปหาฉันแกไม่มีชุดใส่นะคะ
ค่ะพอวันนี้ไม่ได้ฉันเป็นคนบนเอง
ท่านให้ฉันนี้4ตัวแต่ตัดเอา9779จ้ะ
9779นะครับท่านผู้ชมครับ9779
ท่านไม่ได้ใส่ชุดนะคะ
ค่ะเพิ่งเอามาให้วันนี้ไง
จ้ะ ก็ของวันนี้แล้วให้
เพราะฉัน
ชุดให้ท่านนะคะ
ตอนมาเอาครั้งแรกมาบนบานท่านว่าถ้าถูกจะให้ชุด
เป็นแม่ท่านไม่ใส่เราชุดสีนี้ท่านเอาสีเขียวนะคะ
โอ้ชุดสีเขียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดหน้าให้สีเขียวอย่างสวย
สีชมพูนะคะ
สีชมพูสีเขียว
สีเขียวสีชมพู
ค่ะ
อันนี้ท่านถูกแล้วคนที่สามเนี่ย คนนี้
สีชมพูเหรอโอ้คนนี้ใส่ชุดนี้
เป็นเด็กเขาต้องเป็นกุมารนะคะ
ค่ะได้ชุดกุมาร
จ้ะ
ชุดสีชมพู
เมื่อวานนี้เห็นไหมเขาประทับร่างเด็กอ่ะเขาเป็นกุมาร
ใช่เด็กเมื่อวานหลานยายที่มันบอกนี่แหละหลานยายที่ก็มาเป็นอยู่นี่เด็กตอนเย็น
นี่กุมาร
น้องน้อย มาเล่นอยู่นี่หมู่บ้านคำฟ้อนพร้อม
แต่ท่านไปหาเมื่อคืนนี้ท่านไม่ได้ใส่ชุดหรอกท่านบอกว่าเลขสี่ตัวแล้วจะตัดเอา
นั่นแหละ
ตัวไหนครับบอก
กุมารนั่นแหละ
9779จ้ะ
9779
แม่ตะเคียนทองไปบอก 9779
แม่ตะเคียนไปบอกเมื่อคืน แต่แค่อยากได้ชุด
อยากได้ชุด
ชุดสีเขียว
9779ค่ะ
อันนี้ชุดสีชมพู
กุมารน้อย
คนเดียวชุดสีเขียวนี่คนที่สามมา
สีเขียวนะครับผมแต่บอกตัวเลขด้วยนะครับ 97 กับ 79 นะครับ
เราโง่แล้วมั้ง
ฮะ
กลับให้เลย
เออ
ไปที่นู่นท่านให้35แต่คนซื้อ35ค่ะ มันโง่แต่นี้ท่านว่าพวกเราจะโง่ท่านเลยกลับให้
53 โอ้ วันนี้ถูกงวดก่อน วิ
ดีโอ
โตอ้วน
แม่ว่าความฝันไหมมึงนะว่าจะได้ก่อนงวดเมื่อกี้
โอ้คนฝันว่าอันขอนที่หนึ่งนั่นคนสีใส่สีเขียว ขอนที่สองเพิ่นจะใส่สีชมพูขอนที่สามเพิ่นจะใส่สีส้ม ขอนน้อยน่ะเป็นหลานเพิ่นเป็น
เป็นกุมาร
ค่ะเป็นกุมาร
ขอน
แล้วที่นี่เพิ่นได้บอกว่างวดก่อนคนเห็น35หลายแล้วบ่กลับกันมีแต่คนโง่ ประชาบาลนี่โง่งวดนี้เพิ่นได้กลับให้เลย9779
9779
ค่ะ แต่พอดีมาเสียงเซียมซี่ได้820
820คุณแม่ได้น้ำเพิ่นบ่งวดวันหนึงนี่
แม่นี่ละคนเหมาคนแรก
โอ้งวดหนึ่ง
แม่ คนบนชุดไทยก็บนสาวสารพัดมาล่ำ
โอ้แม่เป็นเจ้าภาพตัวนี้
แม่คนเดียวแหละเป็นเจ้าภาพ
โอ้แสดงว่างวดก่อนนี่ได้แน่อยู่
ค่ะได้แน่ก็เลยไปบอกหมู่ได้ลอตเตอรี่ก็ใต้ดินน้ำ
โอ้บอกได้บ่ล่ะว่ามันปานใด
น้องกะน้องยุทธคุณก็ถือ มันก็คือว่าล่ะแม่บ่เป็นคนอันสะดำทางนี้ปานใด
บ่เล่นหนักปานใดเนาะ
ค่ะก็ได้แค่หมื่นกว่าบาทหมู่พอได้20,000 30,000ก็มี
โอ้ครับ
ครั้งแรก
อยู่บ้านใดบอกไหมว่าน่ะแม่บ้านหยังก็
บ้านสะแกทองหมู่10จ้า
บ้านสะแกทองหมู่10ตำบลสะแกอำเภอสตึก
ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ ครับผู้ใดอยากสนใจอยากสิมาเมือง
6 โล
ออกจากตัวอำเภอมาประมาณ6โลนะครับ
อันนี้เอาลงก่อนเนาะนี่
ครับเบอร์หยังล่ะแม่
089
บ่ลง
089
284
284
3602
3602นะครับ
แม่นี่ล่ะคนประจำ
แม่หยังก็แม่หยังก็
แม่จินตนา
แม่จินตนาแม่น้อยเด้อครับเด้อผู้ใด
บ้านสะแก
อยากได้เลขอยากหยังอยากถามข่าวเรื่องตัวเลขแม่ตะเคียนเฮาก็โทรมาหาแม่เราได้เด้ออยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานร่วมกันก็โทรมาครับ ครับขอบคุณหลายๆครับแม่
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ